จ้ะ ชิมเหมือนกัน อืมเอามือเลยดีไหมมือเลยดีไหม อืม อืมกรอบมาก นี่จิ้มสลัดครีม อืม หวานหวาน น้ำสลัดครีมนะคะหวานหวานนะคะ อืม อืมนัวมากเลย กรอบกระเด็น อืมรู้สึกว่ามันเย็นแล้วมันกรอบด้วยตอนที่มันร้อนๆอยู่มันจะไม่กรอบนะคะพอเย็นแล้วมันกรอบมาก วันนี้ไม่มีผักกินเลยอ่ะ ออกฝักยาวก็ไม่ออก ถั่วฝักยาวก็ไม่ติดผล กินน้ำสลัดก่อน อืม อืมอย่าอย่า ชิมเป็นอกไก่ทอดนะคะ ได้ไหม อืม อืม ไม่ต้องไปกินที่ร้านละทอดกินเองก็ได้ วันนี้นะคะป้าปิ่นก็ทำ kfb รสพริกแกงเผ็ดทอดนะคะ ดูสิน่ากินไหมโอ้โห ดูน่าจะกรอบมากนะคะ นี่อย่ามาดราม่าน้ำมันเรานะคะ เพราะว่าน้ำมันมันโดนพริกแกงนะคะ มันก็เลยจะสีดำนิดนึง
มาตามมา
พริกมันแดงนะคะ มันก็ต้องเป็นสีออกเป็นสีดำอยู่แล้ว
ตีให้หลัง
ใช่เนี่ยน่ากินมากเนี่ยคนทอดทอดทำไมนิดนึง
อืม
แล้วก็มัวล้างจานอยู่
ตี
เดี๋ยวฟังเสียงนะคะ ว่ากรอบหรือเปล่าโอ้แต่มันขึ้นมันขึ้นมาใหม่ๆอ่ะมันจะไม่ค่อยกรอบนะคะ ต้องรอให้มันเย็นแป๊บนึง อืมมันจะแข็งหน่อยหน่อย ต้องรอให้เย็นนิดนึงเนาะ ซิมบัง เอ้า kfb kfb กลายเป็นสีม่วง ตามผมไปเลยอ่ะ kfb จ้า อืมกรอบน่ากินไหมจ้าเห็นไหมน่ากินมากเลยนะคะ นี่มันยังร้อนๆอยู่เลยมันจะกรอบให้ไหมเนี่ย มันต้องให้เย็นก่อนนะคะมันถึงจะกรอบนะคะ อืม จิ้มซอสพริกซอสพริกนะคะซอสพริก spicy อ่ะ kfb รสพริกแกงนะคะแล้วก็จิ้มกับซอสพริกอีกโอ้ยเผ็ดไปไหน อืม สุดเลย อืมถึงเครื่องหมักไว้คืนนึงแล้ว เมื่อวานยังไม่ค่อยถึงเครื่องแล้วอันนี้แบบ ถึงเครื่องเลย โอเคคือว่า ชิมแล้วปลอดภัย